คุณจ๋าย Brick City และ Jookkui Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เราอยู่กับเมืองของคุณจ๋ายนะครับ Jai Brick City นะครับ นี่คุณจ๋ายเป็นคนถ่ายคลิปมาเองนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ Jookkui เป็นคนตัดต่อให้นะครับ นี่ฮะ เมืองคุณจ๋ายสวยงามเป็นระเบียบน่ามองมากนะครับ นี่ เมืองไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ขนาดกำลังดีนะมีชาวเมืองมากมายนะฮะซ่อมถนนกันอยู่นะฮะมีคนจูงน้องหมามาเดินเล่นฮะเริ่มกันด้วย Brick Bank นะครับนี่ถัดมาฮะรถสีชมพูมาเลยฮะนี่ Downtown Diner เป็นเมืองที่ดูมีความระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ นี่มีรถสปอร์ตสีแดงนะฮะนี่สวยงาม มีคนขี่จักรยานด้วย ร้านขายไอติมนะฮะ มี newsstand นะครับ ขายหนังสือพิมพ์ Grand Emporium ฮะ ด้านหลังข้างในนะฮะ Assembly Square Bookstore นะครับ สวยงาม มีต้นไม้เล็กๆ น่ารักด้วยนะครับ รถขนส่งฮะ cargo มีสาวนักช็อป <laughs> Shopaholic นะฮะ <laughs> สาวนักช็อป ด้านขวานะฮะ นี่ Parisian Restaurant ย้อนกลับไปดูนะฮะ ย้อนกลับไปดู Grand Emporium Downtown Diner Brick Bank Brick Bank นะครับ สวยงาม เป็นเมืองที่ลงตัวมาก ๆ เลยนะครับ รถสปอร์ตสีเหลืองนะฮะ muscle car รถแรงนะรถแรง ถ้าเราสังเกตนะฮะด้านหลังข้างขวานะครับนี่จะมี สถานีตำรวจด้วยซึ่ง สถานีตำรวจเนี้ยคุณจ๋ายเป็นคน ม็อกขึ้นมาเองนะครับ เอ็ม โอ ซี ฮะ My Own Creation คุณจ๋ายเป็นคนดีไซน์ขึ้นมาใหม่เองนะฮะมีรถตำรวจ นะฮะมีรถเมล์อ่าแล้วสถานีตำรวจก็ จะติดกับ Assembly Square นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวตึกตำรวจนะฮะสถานีตำรวจนี้กันนะครับ ชั้นหนึ่งครับผมสถานีตำรวจ มา เรามาดูข้างในชั้นหนึ่งกันนะครับ ชั้นหนึ่งของสถานีตำรวจนะครับก็จะมี shutter bay อยู่สองอันมีประตูนะครับ เพื่อจอดรถแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตำรวจด้านในด้านขวาจะมีเป็นทางเข้านะครับ สำหรับผู้ที่มาติดต่อสถานีตำรวจนะครับนี่ มุมสูงนะฮะอันนี้คุณจ๋ายเขา ต่อเองดีไซน์เอง สวยงามนะฮะนี่มีรถตำรวจมอเตอร์ไซค์สองคันซ่อมอยู่หนึ่งคันนะฮะรถเก๋งหนึ่งคันนี่ นะฮะต่อมาดูชั้นสองกัน ชั้นสองนะครับด้านขวาข้างบนฮะชั้นสองจะเป็นห้องประชุมนะฮะส่วนด้านซ้ายจะเป็น ที่กุมขังนักโทษนะครับเป็นลูกกรงนะฮะขังนักโทษไว้อยู่ ส่วนชั้นสามจะเป็นดาดฟ้านะครับมีเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจด้วยนะครับแล้วก็มีเสาส่งสัญญาณนะครับ นี่ ภาพมุมภาพมุมสูงนะครับมุมสูงของเมืองนี้ มีพื้นที่สีเขียวด้วยนะครับนี่สวยงามนะฮะ Brick Bank Downtown Diner Grand Emporium นะฮะด้านขวา Parisian Restaurant Detective Office นะครับ Bookstore Assembly Square แล้วก็สถานีตำรวจนะครับ นี่ จากสถานีตำรวจนะครับมองไปด้านขวา มีรถเมล์แล้วก็มี Assembly Square Bookstore ครับ นี่ ชาวเมืองประชากรนะฮะเดินกันสลอนนะฮะ <laughs> เมืองนี้สวยนะ น่าอยู่นะครับเมืองนี้น่าอยู่มาก Detective Office นะครับมี ร้านพูนะครับแล้วก็มีร้านตัดผมเอาส์นะครับ ชั้นสองก็จะเป็น Detective Office นั่นเอง มีอพาร์ตเมนต์นะครับแล้วก็ Bookstore สวยงาม ร้าน pretzel นะฮะร้านขนมอบของ Assembly Square ร้านขายดอกไม้ มีร้านกาแฟนะครับ มีรถบัสรถเมล์นะครับ สถานีตำรวจนะครับที่คุณจ๋ายสร้างเองนะครับ ถัดมาก็เป็น Assembly Square นั่นเอง นะครับแล้วก็ต้นไม้สูงใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ของ Bookstore นะครับ Detective Office Parisian Restaurant ครับ ย้อนกลับมา นี่ Grand Emporium Downtown Diner แล้วก็ Brick Bank นะครับ นี่นะฮะ ใครอยากให้จุ๊กกุ่ยทำคลิป เยี่ยมชมเมืองนะฮะ ถ่ายส่งมาให้จุ๊กกุ่ยได้นะครับ ที่จุ๊กกุ่ยแฟนเพจครับผม วันนี้คุณจ๋าย Brick City นะครับ แล้วก็ JOOKKUI Channel ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม JOOKKUI Channel ด้วยนะครับ ใครอยากมีคลิปแบบนี้บ้างก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage ของ JOOKKUI Channel นะครับ facebook dot com slash จุ๊กกุ่ย hobby world นะฮะ ฝากคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จุ๊กกุ่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ